ของเราเองเราเดี๋ยวค่อยเซ็นหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ลืมหรือว่า ไม่ทันมีนะคะถ้าเกิดตอนหลังมาหาอะไรอีกทีเนี่ย ก็แนะนำว่ากำลังทำโครงการอะไรอยู่นะคะกำลังจับเงินอะไรอยู่ก็ พยายามเสียเวลานิดนึงหรือว่าอย่างนี้เห็นบางคนเขาก็จ้างผู้ช่วยวิจัยที่มีประสิทธิภาพตรงนี้ช่วยทำหน่อยหรือแม้กระทั่งพวก เจ้าหน้าที่เลขาส่วนตัวของอาจารย์ในกลุ่มอาจารย์อะไรเนี่ยค่ะที่เขาก็ช่วยทำเป็นรายโครงการอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ เรียกว่าอะไรคะถูกต้องเข้าที่เข้าทางไปซะนะคะเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยจะไม่ค่อยเคลียร์บัญชีอะค่ะ พอเวลาขอ3 เดือนทีไรเขาก็ผมก็ไม่บอกว่าเขาเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้เคลียร์บัญชี ซึ่งเราก็เข้าใจนะคะแต่ก็ต้องเรียนแนะนำว่ามันไม่ใช่ คือพูดออกไปไม่ได้พูดแค่นี้
อาจารย์เรียนถามนิดหนึ่งกรณีเอาเงินเข้าไปฝากแล้วมันมีดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ยตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันจะถูก declare เป็น อะไรเป็น รายได้ของโครงการอย่างนี้ใช่ไหม
คือปกตินะคะอาจารย์เรา
หรือยังไง
ถ้าเป็น เหมือนยืมรองจ่ายในหน่วยงานเนี่ยค่ะมันก็จะชัดเจนว่าดอกเบี้ยต้องเข้าคณะอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้พอถึงโครงการวิจัยเองเนี่ยเหมือนกับตรวจสอบก็ยังคือเขาก็ได้แต่บอกว่าควรจะเอาเข้าคณะอาจารย์ ค่ะถ้าอาจารย์เอาไปเข้าแบงก์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเอาเข้าคณะไปค่ะ
แต่อย่างกรณีสกวอย่างเงี้ยที่เขาให้เปิดบัญชีเฉพาะเนี่ยเพราะฉะนั้นพอมีดอกเบี้ยมาอาจารย์ก็ใส่ลงไปในรายงานนะคะเข้าใจว่าเขาก็คิดเป็นรายได้ ค่ะเป็นรายรับไม่ใช่รายได้เป็นรายรับเหมือนกับที่มันงอกมาจากสมมติสกวให้100,000แล้วมันงอกมาอีก 1% 2% อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะรวมเป็นขาเข้ามาแล้วก็อาจารย์ก็มีสิทธิ์ใช้ตรงนั้นออกให้มัน balance กัน ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเงินที่เขาให้มาเน็ตว่าสมมติ100,000แล้วอาจารย์มีดอกเบี้ยมาอีก10 บาทหรืออะไรเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วอาจารย์ใช้ไม่ถึง110,000 บาทอันนี้อาจารย์ต้องคืนเขานะสมมติอาจารย์เหลือดอกเบี้ย10 บาทอาจารย์ไม่ได้ใช้เนี่ยเข้าใจว่าอาจารย์ต้องคืนเขา ต้องคืนนะคะต้องคืนหมดนะคะเพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติก็ไม่ค่อยมีใครใช้ให้เหลือ
พอดีขอถามหน่อยค่ะพอดีตอนนี้มีรับทุนอยู่อย่างน้อย2ทุนเป็นหลักที่เป็นผู้ร่วมโครงการไม่ใช่หัวหน้าโครงการเพราะฉะนั้นอธิการบดีเราไม่ได้เซ็นนะคะแล้วเงินก็เลยเข้าใจว่า ทางผู้ให้ทุนก็จะส่งไปที่ มหาวิทยาลัยนู้นแล้วก็ เจ้าหัวหน้าโครงการก็จะส่งเข้าบัญชีโดยตรงนี้ต้องทำอะไรบ้างไหมคะ คือมีเผื่อตรงเรื่องของค่าสาธารณูปโภคอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตัวบัญชีจะทำยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ค่ะ
คืออันนี้เรียนว่าอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่หน่วยงานคือที่อาจารย์สังกัดก็คือคณะเนี่ยไม่ได้รับรู้เพราะฉะนั้น ทาง มหาลัยอื่นเนี่ยหัวหน้าโครงการอาจารย์ก็คือจะต้องเป็นคนดิวเนี่ยค่ะในภาระตรงนี้แล้วถ้าเกิดเขารับมา100,000แล้วเขาให้อาจารย์200,000ไอ้20,000แล้วอาจจะให้คนอื่นอะไรต่อเนี่ย ก็แนะนำว่าอาจารย์ก็ต้องควรจะไปเปิดแยกแล้วก็ต้องเก็บอันนั้นเพื่อที่จะคืนทางเขาไปเพียงแต่ว่าถ้าเกิด จบเรียบร้อยแล้วอาจารย์ได้ตั้งค่าสาธารณูปโภคหรือว่าสิ่งที่จะมอบให้คณะเนี่ยอาจารย์ก็เข้าใจว่าก็นำส่งได้อาจจะขอสำเนาอะไรเข้ามาที่เป็นต้นเรื่องนิดนึงก็จะเข้าได้ ของส่วนตัวที่ดิฉันเคยทำก็คือทำโครงการวิจัยแต่ว่ามีอาจารย์จากสัตวแพทย์แล้วเราก็มีโครงการวิจัยย่อยเพราะฉะนั้นในโครงการวิจัยย่อยที่อาจารย์สัตวแพทย์เขาเป็นหัวหน้าก็จะมีเงินอุดหนุนที่จะไปให้คณะสัตวแพทย์เพียงแต่ว่าภายใต้ร่มใหญ่เนี่ยประกาศมันมาอยู่ที่วิศวะเพราะเราเป็นหัวหน้าโครงการเพราะฉะนั้นพอจบโครงการเราก็เนี่ยเราก็สำเนาไอ้ประกาศที่จากวิศวะอะไรเนี่ยไม่ใช่จากวิศวะจากจุฬาแต่ว่ามีของชื่อเราอะไรเนี่ยแล้วก็ไฮไลท์แล้วก็ไปให้เขา ก็เขาจะได้รู้ต้นเรื่องอะไรหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเรียนว่าเงินเข้าเนี่ยไม่ค่อยลำบากแต่เงินออกเนี่ยลำบาก ไม่หรอกต้องถูกต้องต้องมีช่องทางออกที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นตอนที่อาจารย์จะเข้าว่าเป็นเงินอุดหนุนให้คณะอะไรเนี่ยเขาไม่ค่อยมาแล้วค่ะเขารับได้แต่ถ้าอาจารย์เข้าไปแล้วอาจารย์บอกว่าเข้าผิดจะขอออกเนี่ยคราวนี้ลำบากแน่เข้าแล้วเข้าเลยต้องมาดีแคลร์กันว่ามันผิดยังไงอะไรยังไง
ก็คือพอดีตอนนั้นแต่ก็คงโอเคเพราะว่าเคยถามคุณยุ้ยว่า เหมือนที่ฝ่ายวิจัยตั้งไว้ 10.5 หรือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ10กับสาธารณูปโภค 10.5 แล้วสาธารณูปโภคอีก อ๋อรวมแล้ว 10.5 แล้วผู้ให้ทุนเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะก็ได้เท่าที่ได้
จะมีข้อกำหนดนะคะอย่างสกวเนี่ยเราก็จะต้องเป็นไปตามผู้ให้ทุนนะคะซึ่งเขาก็จะมีเกณฑ์ของเขาอะค่ะถ้าเผื่อเกณฑ์ประเภทไหนบ้างที่เขาจะให้แล้วก็มีประเภทไหนที่เขาไม่ให้นะคะถ้าเผื่อเขาให้เราก็เอาถ้าเผื่อเขาไม่ให้ก็เป็นไปตามผู้ให้ทุนแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นบริษัทเนี่ยยังไงเราก็ต้องคิดนะคะ 10% นะคะแล้วก็ค่าสาธารณูปโภค 0.5% ของงบประมาณทั้งหมด ค่ะ
คือพอดีอย่างเราเป็นผู้ร่วมรับทุนเราไม่ใช่หัวหน้าโครงการนะคะคือตอนนั้นที่เคสก็คือสวก เขาให้แบบไม่เท่าไม่คำนวณแล้วยังไงก็ไม่ใช่ 10.5 แล้วเขาเป็นมหาชน
คืออย่างที่เรียนว่าถ้าเราต้นเรื่องมันไม่ได้อยู่ที่เราก็
ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร
จริงๆก็คือเราไม่ได้รับทราบนะคะอาจารย์หรือว่าเราในฐานะคือเราใช้ facility ที่นี่ใช่ไหมคะเราทำงานให้คณะให้มหาวิทยาลัยถ้าอาจารย์ใส่ตรงนี้ไปได้สามารถที่จะใส่ตรงนี้ไปได้มันก็เงินก็เข้ามาคณะมันก็อยู่ในระบบที่จะมาใช้งานไม่ได้ว่าเข้า ไปใช้ในสิ่งที่มันไม่ควรนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ไปยืนกับเขาหรอกว่าแต่ถ้าเขาถามเกณฑ์ก็บอกไปเท่านี้ค่ะ
ครับแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้ ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยผมดันบังเอิญเอาไปใส่ไว้ในสหกรณ์ออมทรัพย์ครับก็คือเป็นมันไม่ได้ทำบัญชีแยกไว้อะ แล้ว
ว่าเริ่มต้นที่อาจารย์ได้เงินงวดมาแล้วอาจารย์ไป
ใช่ตั้งแต่แรก ครับ
รวมกับอันอื่นซึ่งอาจจะเป็นส่วนตัวหรืออะไรแล้ว
ครับรวมกันหมดเลย
พี่แนะนำว่าไงคะให้รีบแยกออกมาเลยหรือว่าให้รอกับโครงการหน้า
ก็เริ่มเลยค่ะอาจารย์ก็เริ่มแยกเลยค่ะอาจารย์
รีบเอา
ค่ะให้แยกเพราะ
แล้วที่ผ่านมาครับ
ที่ผ่านมาถ้าเขาอันนี้ก็ <laughs> คือถ้าเขาถามถึงเราก็คงต้องไปนั่งไล่ดูอะค่ะอาจารย์แต่ถ้าเขาไม่ถามถึงก็พี่ตุ๋ยคิดว่าน่าจะเริ่มแยกเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็คือเมื่อทราบก็ทำให้ถูกต้องแล้วกันนะคะอาจารย์ มีอย่างอื่นไหมคะ
อยากเรียนถามว่าสมมุติว่าเราเป็นผู้ร่วมโครงการแล้ว มีการมาตรวจสอบหลักฐานอย่างเงี้ยค่ะ การเอาผิดนี่เอาผิดที่ผู้หัวหน้าโครงการหรือผู้ร่วมโครงการทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้อง อันนี้พิจารณาไงคะคือสมมติเราไม่ใช่หัวหน้าโครงการแต่ว่าเราไม่ได้เราแค่ส่งเอกสารให้ แล้วก็การบริหารจัดการอยู่ที่หัวหน้าโครงการอะไรเงี้ยค่ะอย่างนี้เราเป็นอยู่ในข่ายด้วยไหมคะ
คือต้องหัวหน้าโครงการนะคะจะเป็นคนที่ต้องรับคนแรกก่อนนะคะอาจารย์เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยพอเขาตรวจมาเนี่ยหัวหน้าโครงการเขาก็จะบอกว่าส่วนนี้ใครจ่าย สมมติเราเป็นคนผู้จ่ายแล้วคนนั้นรับเงินไปเสร็จนะคะ เขาก็ จะถึงตัวเราอะค่ะอาจารย์พอ คือหัวหน้าโครงการดูในภาพรวมอะค่ะพอเสร็จแล้วเนี่ยส่วนไหนที่เราจ่ายผู้ร่วมอะจ่ายเอง ถ้าตรงนั้นเนี่ยเราเป็นผู้จ่ายถ้าใบเสร็จมันไม่สมมุติว่าใบเสร็จตรงนั้นมันไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะหัวหน้าโครงการเขาก็คงจะต้องก็มาถึงเราที่จะต้องเป็นผู้แก้ไขอะค่ะอาจารย์ ค่ะ แต่ถ้าเขาดูแลว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้เราเสร็จ ก็จบไปอะค่ะ พอ
โอเคไหมคะก็ประมาณนี้ค่ะ
<laughs> พอ ค่ะ
อย่างนี้โอนให้สัตวแพทย์เนี่ยค่ะเป็นค่าวัสดุใช้สอยก็ให้เขาเซ็นไว้เลยว่า งวดนี้เขารับวัสดุใช้สอยไปเท่านี้เพราะเขาก็จะต้องไปจัดการเรื่องใบเสร็จในยอดเท่านี้ให้ได้เรียบร้อยถูกต้อง แล้วก็จะเอามาดูพร้อมกันหรือว่าจะอยู่ที่ owner เขาก็แล้วแต่ นะคะเพราะฉะนั้นก็คือคิดว่าโดยหลักเกณฑ์ใหญ่ๆก็คือที่เราทราบแล้วแล้วก็พยายาม ทำจัดการณเวลาของโครงการตรงนั้นให้พอเข้าที่ถ้าเกิดว่ามีคำถามก็คิดว่าสอบถามจากทางคณะนะคะทางการเงินก็คงจะยินดีให้คำปรึกษาด้วยเป็นกรณีหรือเป็นคำถามไป ก็ถ้าไม่มีอะไรอาจารย์ศรีลุงมีอะไรประจำสัปดาห์คะ
มีค่ะก็วันนี้ขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะวันนี้มาหลายท่านก็รวมทั้งท่านผอ.ฝ่ายบริหารแล้วก็ทีมงานนะคะที่ช่วยให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมก็ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ